สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าแอป ShinhanPlay นะคะ ซึ่งเป็นแอปที่เชื่อมกับข้อมูลของบัตรชินฮันนะคะ จะสะดวกในการที่ชำระเงินนะคะ ผ่านตัวของบัตรนะคะชินฮัน แล้วก็สามารถดูคะแนนสะสมนะคะ ที่เราใช้จ่ายผ่านตัวบัตรชินฮัน แล้วก็สามารถนำตัวคะแนนสะสมเป็นเงินฝากเข้าบัญชีนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอป ShinhanPlay จาก Play Store หรือว่า App Store ได้เลยค่ะ
A few moments later.
การตั้งค่าแอป ShinhanPlay แบบใหม่นะคะ ก็เข้าไปที่แอป ShinhanPlay นะคะ เสร็จแล้วกด 확인 กดอนุญาตนะคะ แล้วกดทาเมฮากินะคะ อันนี้จะมีภาษาเกาหลีเท่านั้นนะคะ ไม่มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย เสร็จแล้วเลือกคาอิฮากินะคะ กดยักกวันชอนเชทงอีนะคะ เรากด 확인 ใส่เลขบัตรกาม่านะคะ ทั้งหมด สิบสาม ตัวเลย อันนี้สำหรับคนที่อัปเดตข้อมูลจากพาสปอร์ตเป็นบัตรกาม่าแล้วเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถทำรายการอันนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วใส่นามสกุลชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วกดท้าอึมนะคะ เราก็เลือกเครือข่ายของเรานะคะ ก็ถ้าเป็นเติมเงินนะคะ ก็จะเป็น ไอ ดี โพ นะคะ แต่ถ้าเป็นรายเดือนนะคะ ก็จะเป็นแบบธรรมดานะคะ เสร็จแล้วกดท้าอึมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีรหัสตรงนี้มาให้นะคะ สองตัวนะคะ อันนี้ให้เราจำรหัสนะคะ เพราะว่ามันจะมีการยืนยันตัวตนนะคะ ก็มีเบอร์โทรโทรเข้ามาที่มือถือเรานะคะ พอมันก็จะพูดบาบาบาเสร็จปุ๊บ เราก็เราก็กดตัวเลขนะคะ สองตัวขึ้นไปนะคะ อันนี้ให้กดที่ พี ซู นะคะ แล้วก็ เอ อาร์ เอส อินจึงอยู่จองนะคะ อันนี้ก็จะมีเบอร์โทรเข้ามานะคะ เรากด
신한카드 에이알에스 인증 서비스입니다. 상생소비지원금 유의사항, 신한카드사, 사업참여기관 및 여신금융업협회 개인신용정보 처리, 금융거래 제공 동의, 금융거래정보 제공 내역 일괄 통보 내용을 잘 읽었으며 이에 동의하십니까? 동의하신다면 화면에 보이는 인증번호 두 자리를 눌러주세요.
นะคะ อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็เลือกนะคะที่ เอ อาร์ เอส อินจึงวันลูนะคะ เรากด 확인 นะคะ อันนี้ให้กดยากวนชอนเชทงอีกครั้งนะคะ เรากด 확인 อันนี้ใส่นามสกุลชื่อภาษาอังกฤษของเรานะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ บางคนถ้าใส่ชื่อนามสกุลนะคะ แบบเอ่อไม่เว้นวรรคนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้บางคนคือถ้าสมมติว่าแบบเราไม่เว้นวรรคแล้วมันยังไม่ได้ให้ลองเว้นวรรคอีกทีนะคะ เราก็กดท่าอึ้มค่ะ แล้วก็เลือกเครือข่ายอีกทีนะคะ เรากดท่าอึ้มทีนะ อันนี้รอนะคะ รอข้อความเข้ามานะคะ จะเป็นรหัสหกตัวนะคะ ถ้าคนที่เลือกเครือข่ายแล้วเป็นแบบธรรมดาไม่ขึ้นให้ลองเลือกเป็น ไอ เดอะโพ นะคะ ถ้ามันไม่ขึ้นนะคะ ก็ไปที่ เอ่อ ข้อความนะคะ ของข้อความจะมีรหัสหกตัวนะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ ติ๊กยักกวนชอนเชทงอื่นอีกทีนะคะ เรากด ล็อกอิน นะคะ ใส่รหัสบัตร เอ ที เอ็ม สี่ตัวนะคะ ของเรา แล้วก็ตั้งรหัสนะคะ ของตัวแอป ShinhanPay นะคะ อันนี้เราต้องจำไว้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นรหัสในการที่ล็อกอินเข้าออก แล้วก็เวลายืนยันข้อมูลนะคะ เวลาที่ เรา confirm ในการจ่ายเงินนะคะ ผ่านตัวของบัตรนะคะ สองครั้งนะคะ เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ได้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดนาจูเงให้เร็วนะคะ ข้างบน แล้วก็ตรงนี้ก็คือมันจะว่าจะสามารถอนุญาตให้ตัวแอปเนี่ยเข้า ที่ ที่ตั้งของตัว เครื่องหรือเปล่านะคะ เราก็ เลือกนะคะ อันแรกนะคะ ขณะที่ใช้แอปนะคะ เราก็กด ออก อันนี้ก็จะขึ้นมาข้อมูลนะคะ ก็วิธีการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ที่ช่อง YouTube มีตัง by ชินฮันแบงค์ไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ ของธนาคารชินฮันไทย ขีดชินฮัน for Thailand นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ